นี้นะคะ คุณหมอนัดเด็กๆมาตรวจฟันไปในรอบ 6 เดือนนะคะ ถือบัตรไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปยื่นบัตรคิวกันนะคะ ไป ชุบ ค่ะยื่นบัตรให้คุณหมอเลย ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เท่าไหร่บอกแม่ด้วย ชึบ นิ่งๆสิลูก 2090ค่ะ เอาเปิดไฟค่ะ เข้าไปข้างนู้น เด็กๆแปรงฟันก่อนนะคะ เปิดไฟด้วย เข้าไปเลยค่ะ เข้าไป เอากัน ก่อนหาคุณหมอเด็กๆก็ต้องแปรงฟันให้สะอาดก่อนนะคะ
น้องแมวเหมียวสีม่วง
รีบแปรงเดี๋ยวคุณหมอเรียกแล้ว
ห นูต้อง
จุ่มพี่การเอาแก้วน้ำให้น้องตรงนั้นไง
หนูต้องแปรงฟัน น้องต้องแปรงฟันนะคะ
จับยังไง จับแปรงฟันยังไงคะน้องลา
ของหนูน้องแมวสีม่วง
ไหน ดูสิคะถูฟันสะอาดไหมโอ้ ต้องไปให้สะอาดให้คุณหมอเช็คฟันนะคะ ทุก6 เดือนเนาะเรามาวันนี้คุณหมอนัดเด็กๆมา กันนี้ เอาตอนนี้ฟันสะอาดแล้ว พร้อมให้คุณหมอตรวจแล้วนะคะ โอเคไป เล่นของเล่นระหว่างรอคุณหมอเรียกนะคะ ต้องตามคิว โอ้ เสื้อเหลือง ไปเล่นที่สีส้มเลย ยิ้มแฉ่งเลย
ไปแล้วจัด
ใช่ไหม นอนเลยนะคะ เดี๋ยวไปไหนต่อคะ
บอกคุณหมอสิไปไหน
กลับบ้านใช่ไหมคะ กลับบ้านเลยเหรอคะ เอากินข้าวที่เซ็นทรัลเหรอคะ ตอนนี้10 โมงละเดี๋ยวเซ็นทรัลเปิดกี่โมงเอ่ย 10 โมงก็9 โมง ไปเลิกอยู่ว่า วันนี้มีฟันสวยนะ โอ้สวย แปรงให้อีกไหมคะ
วันนี้
แปรงอีกนิดนึง
พี่รักกันได้ทำความสะอาดฟันแล้วก็เคลือบฟลูออไรด์
เยี่ยมมากเลยนะคะ อ้ากว้างแล้วก็อยู่นิ่งใช่ไหมคะเก่งมาก วันนี้ฟันสวยเนาะไม่มีฟันผุละ เดี๋ยวขัดฟัน อ้าว ช่วยคุณหมอนับเลยค่ะนับ1 ถึง 10แล้วเสร็จแล้วนะวันนี้อ่ะหนึ่ง สอง นับเลยค่ะ สองแล้วอะไรคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10โอเค แล้วไม่ใช่นะ1 ถึง 3ก็เสร็จแล้วนะเนี่ย อ่ะตรงนี้นิดนึงอ่ะ
เดี๋ยวดูพี่กันเก่งๆนะคะ
หนึ่ ง สอง
เฮ้
อ่ะนับเลยค่ะสาม
เมื่อกี้ขูดหินปูนเสร็จแล้วตอนนี้เคลือบฟลูออไรด์ก่อนนะคะ
เห็นไหม ไม่น่าจะเจ็บนะวันนี้ขูดหินปูนแล้วก็เคลือบฟลูออไรด์นะแป๊บเดียวเองขัดฟันน้อยเดียวอ่ะนี่
พี่กันเคลือบไหน เคลือบฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุนะคะเก่งมากเลยเดี๋ยวน้องรักขึ้นเองเลยนะคะ
อะไรกลัว
ไม่น่ากลัวอะไรนี่พี่กันเลยพี่กันงับปากได้เลยค่ะ ค่ะ คุณพ่อไปส่ง
วันนี้มาแปลก
มา
อ้าว
คุณพ่อมาใช่ไหม
พ่อนั่งด้วยเลยค่ะ
น้องนักนั่งเองเลยให้เป็นเด็กเก่งๆ
เองเลย
อ้า
เนาะ
ว ให้พ่อนั่งเลยไหนดูซิ
อ่า
น้องอะไรนะ
น้องอะไรบอกคุณหมอสิคะ
หนูชื่อน้องอะไรคะ
น้องวันนะ
น้องปันรักค่ะ
ปันรักใช่ไหมคะชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่น น้องอะไร
น้องอะไรคะ
น้องรัก
น้องอะไรคะน้องรักเหรอคะ
ค่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหมแล้วพี่รักกันใช่ไหม ใช่หรือเปล่าคะ ไหนดูซิพี่ละ
เอาขามาให้ขอ
ปาก ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้
สบายมาก
นอนเลยค่ะคุณหมอจะได้เห็นชัดๆ
ไม่อ่า
ได้ไหมคะคุณพ่อจอดตรงนี้ไว้ ได้ไหมคุณหมอจะเอากระจกส่องดูนิดนึงตรงนี้นะคะแล้วก็จะนับดู
เก่งๆเหมือนทุกทีนะคะ โอ้เก่งมาก
ว่ามีฟันกี่ซี่ใช่ไหมคุณหมอขอดูหน่อยนะ ได้ไหมคะโอ้โหเยี่ยมมากเลยอ้าปากกว้างเก่งมากเลยค่ะคุณหมอเห็นชัดเลยนะคะอีกนิดนึงนะ โอเคคุณหมอจะนับแล้วนะ หนึ่ง สอง 3 4 5 6 7 8 9 10ข้างบนมีฟันซี่นะคะ ต้องให้แน่ นะ ให้นะ ข้างล่างเนาะข้างเป็นซี่นะคะ 1 2 3
เหมือนคุณหมอที่
เนี่ยได้ไหม
ยิ้มยิ้มมิ้วไง
เนี่ย
ยิ้มมิ้วใช่ไหมไปให้คุณหมอทำความสะอาด
แบบนี้นะค่ะอ้าปากกว้างๆอีกนิดนึงให้คุณหมอแปรงให้คุณหมอ
นะแปรงไม่หมดอ่ะแปรงไม่หมดต้องให้
อ้าปากกว้างๆอีกนิดนึงเดี๋ยวจะให้เป็นแก้วน้ำให้นะพร้อมยัง
ยิ้มมิ้วนะ
หมอจะนับแล้วนะ1
อืม
2 3อาตาโตเลยลูก 4 โอเคเยี่ยมมากเห็นไหมเก่งมากเลยอ้าปากอีกนิดนึง
อ๋อ อ่ะ ยิ้มมิ้ว
ได้ไหมคะได้เยี่ยมมาก
คุณหมอจะช่วยขัดขัดล้างล้างเลยนะ
ตรงนี้ ใส่ดีเลยนะคะ
อืม วัด ขาด
นอน
ที่ทา
มาทางนี้คุณหมอเช็ดให้
ฟลูออไรด์สวยๆล่ะ นะ
วันนี้จะเอาฟลูออไรด์รสอะไรดีคุณหมอว่าเอารสกล้วยหอมดีกว่าเนาะ เราจะทานะคะ เก่งมากเอามือไปทับกันเลยที่ท้อง
อันนี้ตำแหน่งที่คุณหมอทา
อย่างนี้นะหมอทาให้นะ มันจะ เคลือบอยู่ตรงนี้เนาะ อย่างนี้นะคะได้ไหมคะได้เก่งมากอ้าปากอีกนิดนึงค่ะคุณหมอจะได้อีกข้างหนึ่ง
อ้าว เก่ง
เยี่ยมมาก เก่งมากเลยค่ะ พอหรือยัง เดี๋ยวทาตรงไหนก็
เก่งนะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
เออ
วันนี้อ้าปากกว้างทำง่ายเลยเนาะ ลงมาเลย
เอา
ให้มันเลือกเลยไป
เอา เลือกเลยอยากได้อะไร
อุ้ยมีคลิปกระต่ายด้วย
ได้หมดเลยอยากได้อะไร
มีอะไร มันมีหุ่นยนต์ด้วยนะ มีคลิปด้วย คลิปหูกระต่าย
อะไร
เอาอะไร
ค่ะ อันนั้นเหรอ มันมียืดๆนะมียืดๆนะ
เอออันนั้นเป็นแบบยืดๆนะลูก
เดี๋ยวนี้เหรอ
เอาแล้วขอบคุณคุณหมอด้วยนะค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอากี่สีเอาสองสีปะเอาสามสีปะคุณหมอ
เล็กกานาสเต็กอะ
โอ้
ว่าอย่างเงี้ยให้น้อง
คุณหมอให้น้องสีอะไรขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่เอาอันเดียวละลูกอันนี้
พี่เอาอันเดียวหลบมันพี่แพง
พี่เลือกเอาไหม ไม่ใช่ เอาให้เลือกเอาพี่เอาอันไหนก็ได้ได้ไหม
โอเคค่ะ
มาเออพอแล้ว
มาโอเค
ไป ไหนน้องละ
มา